ผิวแพ้ง่ายแก้ได้ง่ายๆแค่ใช้ตัวนี้ เพราะว่าสกำลังจะพูดถึงสารสกัดตัวหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหาพวกนี้ได้เป็นอย่างดีนั่นก็คือโอเมก้า 3 นั่นเองโอเมก้า 3 นะคะเป็นสารอาหารประเภทไขมันที่ได้รับการศึกษามากที่สุด ซึ่งจะพบได้มากในอาหารเช่นวอลนัทอาหารทะเลปลาที่มีไขมันน้ำมันจากเมล็ดพืชและพืชบางชนิดไขมันโอเมก้า 3 ขึ้นชื่อในด้านประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายไม่ว่าจะเป็นช่วยลดการอักเสบป้องกันโรคหัวใจ แต่ข้อดีอย่างหนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้คือโอเมก้า 3 นะคะมันอาจจะมีประโยชน์ถ้าเราเอามันมาทาผิวมีการวิจัยค้นพบว่าโอเมก้า 3 มีประโยชน์ต่อผิวของคุณดังนี้อย่างแรกเลยโอเมก้า 3 ช่วยป้องกันรังสี UVA และ UVB โดยโอเมก้า 3 ช่วยเพิ่มความทนทานต่อผิวของคุณจากการถูกแดดด้วย และลดความรุนแรงของรอยแดงจากผิวหนังจากการสัมผัสรังสี UV ค่ะ ประโยชน์อย่างที่ 2 ค่ะโอเมก้า 3 ช่วยลดการเกิดสิวช่วยลดความรุนแรงของสิวได้ อีกทั้งยังช่วยลดอาการของสิวดื้อยาได้ด้วยนะคะ ใครที่เคยใช้สารมา หรือเคยใช้ยามาจะเปลี่ยนมาใช้สกัดธรรมชาติก็สามารถใช้โอเมก้า 3 ลดความรุนแรงอาการผลข้างเคียงได้ค่ะ อย่างที่ 3 ค่ะ ยังช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นและช่วยลดอาการแดงหรือคันที่เกิดจากความผิดปกติของผิวหนังเช่นโรคผิวหนังภูมิแพ้และโรคสะเก็